โอเคครับมายังมานะครับก็คือสาวสวยใช่ไหมฮะครับอยู่ต่อหน้าต่อตาพี่แจ็คนะมาจากเพชรบูรณ์ใช่ชื่อน้องอะไรนะ น้องแพทนะฮะติดตามพี่พอสมควรนะฮะ วันนี้ได้เจาะสะดือกับพี่นะฮะรับรองว่าไม่เจ็บแล้วกันนะน้องแพทนะฮะเอาตามน้องแพทมาฮะสะดือสวยอย่างนี้เลยนะครับนะตามมาครับนะ ผ่อนคลายนะครับอย่าตื่นเต้น
สั่นหมดแล้วอ่ะ
สั่นอะไรก็บอกอย่าตื่นเต้นไงนะครับตื่นเต้นแล้วมันจะเจ็บนะครับนะผ่อนคลายนะ ครับนะผ่อนคลายแค่นี้เองครับนะเสร็จแล้วครับนะโอเคนะครับนะ เจ็บไหม เห็นไหม นะนิดเดียวนะนิดเดียวนะก็อาจจะไม่เจ็บด้วยซ้ำไปนะฮะ
ไม่อะ
แทบจะแบบนิดนึงอ่ะเหมือนเราโดนอะไรกัดนิดนึงประมาณนี้ พี่หมดหน้าที่แล้วนะฮะคราวนี้เราต้องนะฮะ รักษาให้ได้ครับนะฮะข้อห้ามคืออย่าชนอย่ากระแทกอย่าเกี่ยวนะฮะ ข้างล่างเกี่ยวได้ไหม ไม่ได้อีกเหรอนะข้างบนอย่ากระแทกนะข้างล่างกระแทกได้ไหม ไม่ได้อีกนะฮะครับนะ
บริเวณนี้ห้ามโดนอะไร
โอเคนะครับนะฮะอย่าชนอย่ากระแทกอย่าเกี่ยวนะครับกินได้ทุกอย่างหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะกางเกงเราเก่ามากนะฮะนะควรจะเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่า
สอง ค่ะ หนูกะมาว่าเผื่อไม่ได้ใส่
เหรอทิ้งเลยใช่ไหมอ๋อแล้วทิ้งเลยใช่ไหมฮะเอานะฮะบอกกับกล้องสักนิดหนึ่งก่อนกลับเพชรบูรณ์ไม่เจ็บนะ โอเคบ๊ายบายครับนะครับ เอาคนต่อไป